ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องบันไดไต่ฝันปั้นคนรักยางเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมาพาปลูกทุเรียนแบบเสริมรากนะครับ เสริมรากหรือว่าเสริมขานะครับ เพื่อช่วยในการค้ำจุนและก็ช่วยในการเพิ่ม ความสามารถในการ หาอาหารของราก ส่งไปยังลำต้นนะครับ จากที่ว่า มีรากกิ่งรากเดียว แล้วก็เราก็เสริมเพิ่มให้อีก2รากนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับต้นทุเรียนของเราได้ทำการเสริมรากแบบ เสริมรอยนะครับ พอดี เราได้เลี้ยงทุเรียนไว้ในเข่งครับ แล้วก็เอารากที่อยู่ในถุงไปเสริมแขวนไว้นะครับ ตอนนี้ก็แผลได้ติดกันดีแล้วนะครับ แผลได้ประสานดีแล้ว ได้ทำการเปิดเทปพันออกเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็จะ เอามาทำการปลูกนะครับ นะครับ รากที่เราเสริมเนี่ยเราก็ สามารถ กางออกได้นะครับนี่ ครับ เรากางออกได้ระดับพอดีแล้วครับ วิธีการก็คือ เราก็ทำการยกมานะครับ ดินนี้ก็ได้เตรียมเป็นเนิน พอสมควรนะครับ ก็ ยังไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่า ตรงนี้มันเป็นที่เนินสูงที่ผมทำการถมไว้แล้วครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องยกโคกสูงมากครับ ยกนิดหน่อย วิธีการเราก็ เอาเข่งออกครับ แล้วก็มาวางบนเนินเลยนะครับ ไม่ได้ขุดหลุมนะครับ ตั้งบนเนินแล้วก็มาเอาดินหนุน กลาง ขาหรือว่ารากเสริมให้มันได้ระดับ ใกล้เคียงกับต้นหลักนะครับ เนี่ยครับ โดยการเราขุด ก้อนดินไปหนุนให้ระดับครับ ก็เสร็จเท่านี้เราก็ ทำการขุดกบได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ดูเปรียบเทียบระหว่าง ต้นเสริมรากกับไม่เสริมรากว่าไหนจะสวยครับ เพราะตอนนี้ต้นไม่เสริมรากก็ส่วนใหญ่ผมไม่ได้เสริมรากครับ เพิ่งจะเริ่มเอาเสริมรากมาลงนะครับ ก็ เอามาลงเพื่อจะได้เปรียบเทียบในภายภาคหน้านะครับ ว่า มันมีข้อดีกว่ากันมากแค่ไหนนะครับ เอาเดี๋ยวทำการกบก่อนนะครับ กบเสร็จเดี๋ยวค่อยมาชมอีกทีหนึ่งครับ ครับ ก็ได้ทำการกบเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูก ทุเรียนแบบเสริมรากโดยการที่ เสริมรากลอยแยกถุง ไว้นะครับ เพื่อให้มันสามารถ กางออกได้กว้างครับ เพื่อจะได้หากิน อาหารจากคนละตำแหน่งกันครับ กบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยมาดู ตอนมันโตนะครับว่ามันจะ โตดีกว่าแบบไม่เสริมรากไหมนะครับ นี่ครับทำการกบ แล้วก็ กบแค่ให้เหลือไอ้ ไม่กบหน้าดิน ต้นหลักนะครับ เพื่อ ให้มันรดน้ำเข้าง่ายครับ นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมีวัสดุคลุม บังแดดไม่แดดเผาหน้าดินนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้หน้าดินแห้งแล้ว ใบของเราจะหลุดร่วงหมดนะครับ ของผมก็ตอนนี้ก็มี วัสดุก็คือฟางครับ ฟางข้าวนี่ครับ เอามาโปะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือโปะ ป้องกันแดดเผาหน้าดินนะครับ เดี๋ยวไปเอาฟางมาโปะกันครับ ก็เสร็จเรียบร้อยในขั้นตอน สุดท้ายแล้วนะครับ กบฟางคลุม ช่วยป้องกันไม่ให้แดดเผาหน้าดินเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้ก็ดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยปกติครับ เนี่ยครับ ง่ายๆอย่างนี้เองนะครับปลูกทุเรียน ทุเรียนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ขอให้เข้าใจ หลักการดูแลว่าอันไหน ใส่ได้ทุเรียนชอบใส่แล้วงามอันไหนใส่แล้ว ทุเรียนแท้ทำให้ต้นทุเรียนตายนะครับ วันนี้ก็ พามาปลูกทุเรียนแบบเสริมรากแค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามตอนมันเติบโตนะครับ สวัสดีครับ